คุณเคยถามตัวเองบ้างไหม ในทุกเช้าเมื่อคุณลืมตาขึ้น หัวใจของคุณกำลังเขียนอะไรลงบนหน้ากระดาษแผ่นแรกของวันใหม่ บางคนเริ่มต้นด้วยเสียงถอนหายใจ บางคนเริ่มด้วยความกังวลที่ยังค้างคามาจากเมื่อวาน และก็มีบางคนเริ่มด้วยรอยยิ้มพร้อมคำกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณ และความแตกต่างเล็กน้อยนี้เองที่กลายเป็นเส้นด้ายทองคำซึ่งกำหนดสีสันของทั้งวัน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จิตคือที่มาของธรรมทั้งปวง มโนปุพพังคมาธรรมา ลองจินตนาการดูสิ เมื่อคุณเพิ่งตื่นขึ้นมา สูดหายใจลึกๆ หลับตาลงเบาๆ และกล่าวกับตัวเองในใจว่า ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่นี้ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานเงียบๆมาตลอดทั้งคืนยาวนาน ขอบคุณพ่อแม่เพื่อนฝูง และแม้แต่บททดสอบที่หล่อหลอมให้ฉันเติบโต เพียงไม่กี่วินาที คุณก็จะสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานสว่างไสวที่แผ่ซ่านออกมา แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์แล้วพุ่งเข้าสู่ข่าวสารอันสับสนวุ่นวาย คุณเลือกที่จะหันกลับเข้าข้างใน ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบ นั่นคือก้าวแรกในการเป็นเจ้าของวันใหม่ แทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์ควบคุมคุณ ที่ประเทศไทย ซึ่งลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนาแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนมากมาย เช้าของหลายคนเริ่มด้วยการพนมมือก้มศีรษะต่อหน้าโต๊ะหมู่บูชา จุดธูปสักการะ แล้วกระซิบสวดคาถาสั้นๆ แม้ชีวิตภายนอกยังเต็มไปด้วยพายุ แต่ในชั่วขณะนั้นจิตใจก็ได้รับการวางใหม่บนรากฐานแห่งความสงบสุข ราวกับแผ่นกระดาษขาวที่ถูกแต่งแต้มด้วยปากกาสีทองของความกตัญญู คำสอนของพระสงฆ์มักย้ำเสมอว่า ผู้รู้คุณคือผู้ที่กำลังสร้างบุญกุศลในทุกลมหายใจ เพราะความกตัญญูไม่ใช่แค่ความสุภาพ แต่เป็นภาวะของจิตใจ เป็นการเปลี่ยนแปลงอันละเอียดอ่อนที่ทำให้ตัณหา โทสะ โมหะ สงบลง ผู้มีความกตัญญูอยู่ในใจ ดวงตาจะสว่างขึ้น รอยยิ้มจะอ่อนโยนขึ้น และถ้อยคำก็จะเบาดุจสายลมเย็น บางทีคุณอาจจะถามว่า แต่ปัญหายังคงอยู่ ขอบคุณไปเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าสอนว่า แสงตะวันไม่ได้ขับไล่ความมืดทันที แต่เพียงแค่ลำแสงเดียว ความมืดก็ไม่สมบูรณ์อีกต่อไป ฉันใดก็ฉันนั้น เพียงแค่หนึ่งความนึกคิดแห่งความกตัญญูในยามเช้า ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้น มองโลกด้วยสายตาใหม่ มองเห็นความงามท่ามกลางความไม่สมบูรณ์ มองเห็นบทเรียนท่ามกลางอุปสรรค
ในภาษาพุทธศาสนา สิ่งนี้เรียกว่า กตัญญูกตเวที คือจิตที่รู้คุณและรู้ตอบแทน ผู้ที่มีจิตเช่นนี้ แม้อยู่ในสภาพขาดแคลน ก็ยังมั่งคั่งในจิตวิญญาณ ตรงกันข้าม ผู้ที่ไม่รู้คุณ ถึงแม้มีทองคำเงินตราเต็มบ้าน ใจก็ยังว่างเปล่าเหมือนทะเลทราย พระอาจารย์ชาวไทยท่านหนึ่งเคยเปรียบว่า จิตที่รู้คุณเปรียบเสมือนผืนน้ำในสระที่สงบนิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องรอสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อจะกล่าวคำขอบคุณ เริ่มจากสิ่งเล็กน้อย แก้วน้ำเย็น แสงแดดยามเช้า รอยยิ้มเป็นมิตรจากคนแปลกหน้า หยดน้ำแห่งความกตัญญูเหล่านี้ เมื่อวันแล้ววันเล่า จะรวมตัวกันกลายเป็นสายน้ำแห่งบุญกุศล หล่อเลี้ยงชีวิตคุณและผู้คนรอบข้าง ดังนั้น ในทุกเช้า ลองหยุดสักครู่ วางมือบนหน้าอก สูดลมหายใจยาวๆ แล้วกระซิบว่าขอบคุณ คุณจะพบความอัศจรรย์ ไม่เพียงแต่วันนั้นจะเบาสบายขึ้นเท่านั้น แต่ทั้งเส้นทางชีวิตก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป เพราะดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตสงบ ชีวิตก็สงบ และเช้านี้เองคือกุญแจที่จะไขประตูแห่งจิตสงบนั้น ทุกเช้า เมื่อแสงอาทิตย์แรกสาดส่อง คุณเคยหยุดถามตัวเองหรือไม่ว่า หัวใจของเรากำลังเขียนอะไรลงบนหน้ากระดาษแรกของวันใหม่ บางคนเริ่มต้นด้วยเสียงบ่นและความเหนื่อยล้า บางคนเริ่มต้นด้วยความกังวลที่ยังค้างจากเมื่อวาน แต่ก็มีบางคนที่ตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน พร้อมกับคำว่า ขอบคุณเบาๆในใจ ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนี้เอง อาจกลายเป็นเส้นด้ายทองคำที่ทอผืนผ้าชีวิตทั้งวันให้เต็มไปด้วยสีสัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า มโนปุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน หากยามเช้าเราปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความกตัญญูในใจ พลังงานแห่งความสว่างก็จะหลั่งไหลออกมา เติมเต็มกายและใจไปตลอดทั้งวัน แต่หากเช้านั้นเราเพาะเมล็ดแห่งความหงุดหงิดหรือความไม่พอใจ เมล็ดนั้นก็จะงอกงามเป็นเงาแห่งความทุกข์ที่ตามหลอกหลอนเรา ลองจินตนาการดูสิ เมื่อตื่นขึ้นมา สูดลมหายใจลึกๆ วางสติไว้กับหัวใจ แล้วกระซิบกับตนเองว่า ขอบคุณที่ฉันยังคงมีลมหายใจ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานเงียบๆตลอดคืน ขอบคุณพ่อแม่ ครอบครัว เพื่อนฝูง และแม้กระทั่งความยากลำบากที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เพียงไม่กี่วินาที แต่พลังงานภายในจะเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ จากความสับสนวุ่นวาย กลายเป็นความอ่อนโยนสงบเย็น ในวิถีชาวพุทธไทย เช้าวันใหม่ไม่ใช่เพียงเวลาที่เริ่มทำงานหรือเรียนหนังสือ แต่เป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ในการตั้งสติและสร้างบุญกุศลแรกของวัน หลายคนเริ่มต้นด้วยการพนมมือกราบพระ จุดธูป เทียน บูชาและสวดคาถาสั้นๆ แม้ภายนอกก็ยังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ภายในใจกลับสงบประหนึ่งสายน้ำที่ใสสะอาด นั่นคือการวางรากฐานของวันด้วยหมึกทองแห่งคำขอบคุณ
ครูบาอาจารย์มักกล่าวว่า ผู้ที่รู้จักขอบคุณย่อมเป็นผู้สร้างบุญทุกขณะลมหายใจ เพราะความกตัญญูมิใช่เพียงถ้อยคำสุภาพ แต่คือพลังแห่งจิตที่ทำให้ความโกรธ ความโลภ และความหลงค่อยๆละลายไป ผู้มีใจรู้คุณค่าจะมีแววตาที่เปล่งประกาย รอยยิ้มที่อ่อนโยน และวาจาที่ไพเราะเย็นเหมือนสายลมยามเช้า บางคนอาจสงสัยว่า ในเมื่อปัญหายังอยู่ ทำไมต้องขอบคุณ พระพุทธเจ้าตรัสว่า แสงอาทิตย์ไม่อาจทำลายความมืดทั้งหมดในทันที แต่เพียงมีแสงหนึ่งเดียว ความมืดก็ไม่สมบูรณ์อีกต่อไป เช่นเดียวกัน เพียงหนึ่งความคิดแห่งความกตัญญู ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจอบอุ่น และเปิดตาเห็นความงดงาม แม้ในยามลำบาก ในทางพระธรรม สิ่งนี้เรียกว่า กตัญญูกตเวที คือการรู้คุณและการตอบแทน ผู้มีใจเช่นนี้ แม้อยู่ท่ามกลางความขาดแคลน ก็ยังมั่งคั่งในจิตวิญญาณ ส่วนผู้ที่ไม่รู้จักขอบคุณ แม้จะมีสมบัติเงินทองมากมาย ใจก็ยังว่างเปล่าและแห้งแล้งดุจทะเลทราย พระอาจารย์รูปหนึ่งในเมืองไทยเคยเปรียบไว้ว่า ใจที่กตัญญูเปรียบเหมือนสระน้ำใสที่สงบนิ่ง เมื่อตะกอนค่อยๆจมลง น้ำก็ใสสะอาดสะท้อนท้องฟ้าได้ชัดเจน เช่นเดียวกับหัวใจที่ขอบคุณ เมื่อหยุดบ่นและหยุดโทษผู้อื่น ความกลัว ความโกรธ และความกังวล ก็จะค่อยๆจางหาย หัวใจกลายเป็นกระจกใสสะท้อนความสุขที่แท้จริง เราไม่จำเป็นต้องรอสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อจะรู้จักขอบคุณ เริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว น้ำดื่มสะอาด แสงแดดอุ่นๆยามเช้า รอยยิ้มจากคนแปลกหน้า หรือเสียงนกร้องริมหน้าต่าง หยดน้ำแห่งความกตัญญูเหล่านี้ เมื่อสะสมทุกวันจะกลายเป็นสายน้ำบุญกุศล ที่ไหลหล่อเลี้ยงหัวใจเราและคนรอบข้าง ดังนั้น ทุกเช้าก่อนที่โลกภายนอกจะดึงเราเข้าสู่วังวนข่าวสารและความเร่งรีบ จงหยุดนิ่งสักครู่ วางมือบนหัวใจ สูดลมหายใจยาวๆ และกระซิบคำว่า ขอบคุณ คุณจะได้เห็นความมหัศจรรย์ ไม่เพียงแต่วันนั้นจะเบาสบายขึ้น แต่เส้นทางทั้งชีวิตก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เหมือนคำสอนที่ว่า ใจสงบ ชีวิตก็สงบ และยามเช้านี้เอง คือกุญแจที่เปิดประตูแห่งความสงบในหัวใจเรา
คุณเคยมีวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วทุกอย่างดูยุ่งเหยิงหรือไม่ ฝนตก รถติด งานล้นมือ หรือแม้แต่ความเข้าใจผิดจากคนรอบข้าง หลายครั้งสิ่งเหล่านี้ทำให้ใจเราหนักอึ้ง แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุปัจจัย แม้สิ่งที่เราไม่ชอบก็ยังสอนให้เราเข้มแข็ง และเห็นคุณค่าของสิ่งดีงาม ในวันที่เต็มไปด้วยความท้าทายคำว่า ขอบคุณ อาจเป็นเกราะที่ช่วยปกป้องหัวใจจากการถูกกลืน เราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน ถึงจะขอบคุณ แต่เมื่อเลือกที่จะรู้คุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ใจเราก็จะสงบ และความสงบนั้นจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกทันที พระอาจารย์หลายรูปมักเปรียบว่า ความกตัญญูเหมือนร่มคันเล็กในวันที่ฝนตก ฝนยังคงตกอยู่ แต่มันไม่ทำให้เราชุ่มไปทั้งตัว เช่นเดียวกัน ปัญหายังคงอยู่ แต่ใจเรามิได้เปียกโชกไปกับทุกข์อีกต่อไป เพราะมีกรอบแห่งความรู้คุณคุ้มครอง ตัวอย่างง่ายๆ มีคนจำนวนมากที่แม้ไม่มีบ้านใหญ่หรือรถหรู แต่ตื่นเช้ามาด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณ พลังของพวกเขาเบิกบานทั้งวัน ต่างจากบางคนที่มีเงินทองมากมาย แต่เริ่มต้นวันด้วยการบ่นและตำหนิ สิ่งที่ได้กลับมาคือ หัวใจที่หนักเหมือนถูกหินทับ ความสุขไม่เคยอยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่หัวใจที่รู้จักคุณค่า การฝึกขอบคุณทุกเช้าจึงเป็นการเปลี่ยนเลนส์ที่เรามองชีวิต จากเลนส์ที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ เป็นเลนส์ที่เห็นความงดงามในสิ่งเล็กน้อย เช่นแสงแดดอุ่นๆยามเช้า เสียงนกร้องใกล้หน้าต่าง หรือแม้แต่การได้หายใจอย่างอิสระ ทุกสิ่งกลายเป็นของขวัญเมื่อใจพร้อมจะเห็น ในทางธรรมะ นี่คือการฝึกให้จิตอยู่ในกุศลจิต ความคิดเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยบุญ เช่นการกล่าวคำขอบคุณ มีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะมันสร้างแรงสั่นสะเทือนออกไป เหมือนหยดน้ำที่ตกลงในสระ เกิดเป็นวงคลื่นแผ่กว้าง ความกตัญญูของเราอาจส่งผลถึงคนที่เราไม่รู้จัก แต่พลังนั้นย่อมย้อนกลับมาหาเราเสมอ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ตั้งอยู่ในเมตตาเพียงชั่วขณะ ก็ประเสริฐกว่าการทำบุญใหญ่นับครั้งไม่ถ้วน เพราะเมตตาคือจิตที่ปลอดภัย และความขอบคุณคือสะพานที่พาใจเราไปสู่เมตตา เมื่อใจรู้คุณค่าในชีวิตตนเอง เราก็เริ่มรู้คุณค่าในชีวิตของผู้อื่น นั่นคือจุดเริ่มของความกรุณาที่แท้จริง
คุณไม่จำเป็นต้องลบปัญหาทันที แต่ความกตัญญูจะทำให้หัวใจแข็งแรงพอที่จะเผชิญมันโดยไม่หวั่นไหว เหมือนน้ำใสที่ไหลผ่านก้อนหิน ไม่ได้ทำลายหิน แต่ยังคงไหลไปข้างหน้าอย่างสงบ นี่คือพลังของคำขอบคุณที่ช่วยให้เรายืดหยุ่นและไม่จมอยู่กับทุกข์ ดังนั้น ทุกครั้งที่เผชิญวันที่ยากลำบาก จงลองหยุดสักครู่ สูดลมหายใจลึกๆ และกระซิบว่า ขอบคุณ ขอบคุณความท้าทายที่ทำให้เราเติบโต ขอบคุณความเข้าใจผิดที่สอนให้เราให้อภัย ขอบคุณความเหนื่อยที่ทำให้เรารู้คุณค่าของการพักผ่อน เมื่อใจเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนตาม และนั่นเองคือแสงสว่างท่ามกลางความมืด แสงที่ไม่ได้
ดับเงามืดทันที แต่เพียงพอที่จะทำให้เรามองเห็นหนทางก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่มั่นคงและเบาสบาย มีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นอย่างใจ คิดว่าตัวเองโชคร้าย บ้านไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่น ต้องทำงานหนักตั้งแต่วัยเรียน หรือเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่รู้จบ แต่พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า โลกภายนอกไม่ได้ใจร้ายกับเราตลอดเวลา แต่หลายครั้ง หัวใจของเราต่างหากที่ใจร้ายกับตนเอง เพราะไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง สะท้อนความจริงข้อนี้ เขาเกิดมาในครอบครัวธรรมดา พ่อแม่ทำงานหนัก ไม่ได้มั่งคั่งเหมือนเพื่อนๆวัยรุ่น เต็มไปด้วยความบ่นและความน้อยใจ จนวันหนึ่ง เขาได้ฟังธรรมเพียงประโยคเดียวที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล วันนั้นเขากลับบ้าน มองไปรอบตัวและเริ่มนับสิ่งที่ยังมีอยู่ พ่อแม่ยังอยู่เคียงข้าง ร่างกายยังแข็งแรง มีเพื่อนแท้ และยังมีอาหารพอรับประทาน เมื่อเขาเริ่มฝึกขอบคุณทุกเช้า หัวใจที่เคยหนักก็เบาลง รอยยิ้มเริ่มกลับมา และโอกาสใหม่ๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาเองโดยไม่คาดคิด นี่คือพลังของความกตัญญู มันเปลี่ยนไม่เพียงความคิด แต่เปลี่ยนพลังงานรอบตัวด้วย เมื่อหัวใจเปล่งประกาย แสงนั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆ เหมือนดวงไฟกลางคืนที่ดึงดูดแมลงมาใกล้ คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงพลังบวก และพร้อมที่จะช่วยเหลือ สนับสนุน หรือมอบโอกาสโดยไม่รู้ตัว
ในคัมภีร์พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงคุณค่าของกตัญญูกตเวทีไว้ชัดเจน ผู้ที่รู้คุณและตอบแทนคุณ ไม่เพียงเป็นคนดี แต่ยังเป็นผู้ที่เจริญในธรรมอย่างแท้จริง เพราะจิตที่เต็มไปด้วยความกตัญญู ย่อมอ่อนโยน สะอาด และเปี่ยมด้วยบุญ แม้ไม่ได้กำจัดทุกข์ทั้งหมดในทันที แต่ทำให้ใจมีภูมิคุ้มกัน ไม่ถูกกลืนหายไปกับความทุกข์ พระอาจารย์ชาวไทยบางรูปยังเปรียบไว้ว่า ใจที่กตัญญูเหมือนต้นไม้ใหญ่ในป่า แม้พายุจะพัดแรง แต่ต้นไม้ที่หยั่งรากลึกย่อมไม่ล้มง่าย ตรงกันข้าม มันยังให้ร่มเงาและที่พักพิงแก่ผู้คนรอบข้าง ความกตัญญูก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราฝึกเป็นนิสัย ใจจะมั่นคง และความสงบสุข จะกลายเป็นที่พึ่งให้แก่ตนเองและผู้อื่น ในทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังยืนยันด้วยว่า การฝึกขอบคุณทุกเช้าทำให้สมองสร้างเส้นทางใหม่ที่เอื้อต่อความสุข ลดความเครียด และเพิ่มภูมิคุ้มกันกายใจ แต่ในทางธรรมะ สิ่งนี้ยิ่งลึกซึ้งกว่า เพราะทุกคำขอบคุณคือการสร้างบุญในใจ ซึ่งบางครั้งทรงพลังยิ่งกว่าการทำบุญภายนอกเสียอีก ดังนั้นไม่ว่าชีวิตของคุณวันนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทายเพียงใด จงอย่าลืมเริ่มต้นวันด้วยคำเล็กๆว่า ขอบคุณ เพราะคำนั้นไม่เพียงเปลี่ยนเช้าวันเดียว แต่ค่อยๆเปลี่ยนทั้งชีวิต เหมือนแสงแดดที่ค่อยๆทำให้ดินแห้งแตก กลายเป็นสวนเขียวขจี เต็มไปด้วยดอกไม้และร่มเงา
ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ ทุกคำขอบคุณคือการปลูกเมล็ดพันธุ์บุญ และทุกการแผ่เมตตาคือการรดน้ำให้ต้นไม้แห่งความสุขเติบโต เมื่อทำซ้ำทุกวันชีวิตของคุณจะค่อยๆ แปลเปลี่ยน จนวันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามองและยิ้มได้ว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เราแสวงหา แต่มาจากหัวใจที่รู้จักขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทุกเช้าที่เราได้ตื่นขึ้นมา คือโอกาสใหม่ในการเขียนเรื่องราวของชีวิตอีกครั้ง หน้ากระดาษวันนี้ยังว่างเปล่า รอให้เราเลือกว่าจะเขียนด้วยหมึกแห่งความกตัญญู หรือจะปล่อยให้มันถูกขีดเขียนด้วยความเร่งรีบ วุ่นวาย และความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งอยู่ในกุศล ย่อมเป็นกำลังให้เกิดความสงบและปัญญา การขอบคุณในยามเช้าจึงไม่ใช่เพียงคำพูดสวยๆ แต่คือการตั้งจิตให้อยู่ในสภาวะแห่งกุศล ตั้งแต่ก้าวแรกของวัน วิธีปฏิบัตินั้นเรียบง่ายมาก ก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ หรือคิดถึงงานที่รออยู่ ลองนั่งนิ่ง ๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วกล่าวกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่าง วันนี้ฉันจะไม่ทำร้ายใจใครด้วยคำพูด วันนี้ฉันจะมองโลกด้วยความกตัญญู เพียง3ประโยคนี้ก็เหมือนกับการจุดเทียนดวงแรกในหัวใจ แสงนั้นไม่เพียงส่องสว่างให้เรา ยังสามารถจุดต่อให้หัวใจของผู้อื่นได้อีกนับไม่ถ้วน หลังจากนั้นจงหัดมองสิ่งเล็กๆ รอบตัวด้วยสายตาใหม่ ขอบคุณน้ำสะอาดที่ได้ดื่ม เสียงนกร้องยามเช้า แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง หรือแม้แต่รอยยิ้มของคนแปลกหน้า สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ หากเรามองด้วยใจที่รู้คุณค่า จะทำให้ชีวิตรู้สึกกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยความหมาย ขั้นสูงของการฝึกคือการแผ่เมตตา เริ่มจากตัวเราเอง อธิษฐานให้ใจเรามีความสุข ปลอดภัย และเต็มไปด้วยปัญญา จากนั้นขยายไปสู่คนที่เรารัก ครอบครัว เพื่อนฝูง และแม้กระทั่งคนที่เราไม่ชอบหรือเคยทำร้ายเรา การอวยพรให้เขามีความสุขและพ้นทุกข์ เป็นการชำระหัวใจให้สะอาด ไม่ยึดติดกับความโกรธ หรือความอาฆาต
ในเชิงวิทยาศาสตร์ สมองของเราจะสร้างเส้นทางใหม่เมื่อฝึกเช่นนี้ทุกวัน ทำให้การมองโลกในแง่บวกเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ในเชิงธรรมะ นี่คือการสร้างเกราะคุ้มครองจิตใจ เพราะจิตที่เต็มด้วยเมตตาและความกตัญญู ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ทั้งโอกาส ความสัมพันธ์ที่งดงาม สุขภาพที่แข็งแรง และความสงบลึกๆภายใน แม้ในวันที่ฝนตก รถติด งานหนัก หรือความเข้าใจผิดถาโถมเข้ามา หากใจเราฝึกขอบคุณเป็นนิสัย เราจะยังยืนหยัดได้เหมือนน้ำใสที่ไหลผ่านหินโดยไม่แตกสลาย ปัญหายังอยู่ แต่ใจเรามีภูมิคุ้มกัน ไม่จมไปกับความทุกข์ ทุกเช้าจึงไม่ใช่เพียงการเริ่มวันใหม่ แต่คือการบูชาชีวิตด้วยจิตที่กตัญญูและเมตตา เป็นการเขียนบทแรกของวันด้วยหมึกทอง เมื่อบทแรกเริ่มด้วยคำว่า ขอบคุณ ทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ควรขอบคุณ และเมื่อฝึกอย่างต่อเนื่อง เช้าวันใหม่จะไม่ใช่ภาระที่ต้องแบกรับ แต่เป็นประตูที่เปิดสู่ความสงบ ความสุขและปัญญา เหมือนดินแห้งที่ได้รับน้ำและแสงแดด ค่อยๆ กลายเป็นสวนเขียวชอุ่ม งดงาม และเต็มไปด้วยดอกไม้
จำไว้เถิด ทุกเช้าคือของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ หากเราเลือกที่จะเริ่มด้วยความกตัญญู ใจเราจะสงบ โลกเราจะเบิกบาน และชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนไปทีละน้อย จนกลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง บทก็จะเห็นชัดว่า ความกตัญญูไม่ใช่เพียงถ้อยคำสั้นๆ แต่คือพลังที่เปลี่ยนทั้งวัน เปลี่ยนทั้งชีวิต จากเช้าวันใหม่ที่เคยวุ่นวาย กลายเป็นเช้าที่เต็มไปด้วยความสงบและแสงสว่าง จากหัวใจที่เคยหนัก กลายเป็นหัวใจที่เบาและอ่อนโยน พร้อมแบ่งปันความเมตตาไปสู่ผู้คนรอบข้าง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา ย่อมคุ้มครองทั้งตนเองและผู้อื่น และหัวใจที่รู้จักขอบคุณ ก็คือประตูที่จะเปิดสู่ความเมตตานั้น หากธรรมะและเรื่องราวเหล่านี้แตะใจคุณ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของเรา เพื่อร่วมส่งต่อแสงสว่างแห่งความกตัญญูนี้ไปยังผู้คนมากขึ้น การกดติดตามและแชร์วิดีโอของคุณ คือการช่วยให้คำสอนอันประเสริฐแพร่ขยายออกไป เหมือนเปลวเทียนที่สามารถจุดต่อไปยังเทียนอีกนับไม่ถ้วน โดยไม่ดับลง และอย่าลืม ยังมีอีกหลายเรื่องราวธรรมะและแรงบันดาลใจ ที่เราจะได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันในวิดีโอต่อไป จงเปิดใจและก้าวไปพร้อมกัน เพราะทุกเช้าคือโอกาสใหม่ของชีวิต